รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
กาแฟพร้อมดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้าบอส โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด ประกาศเดินหน้ารุกหนักตั้งเป้าสู่การเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดกาแฟพร้อมดื่ม พรีเมียมของเมืองไทย เปิดตัวบอสคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์มินิมอลแห่งแรกใจกลางกรุงเทพณชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ เสริมทัพความพิเศษด้วยการนำกาแฟพร้อมดื่มบอสคอฟฟี่มารังสรรค์เมนูเครื่องดื่มซิกเนเจอร์ โดยเทคนิคการสกัดผ่านกรรมวิธี Flash Brew เคล็ดลับเฉพาะของบอสคอฟฟี่มุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายคอกาแฟวัยทำงาน และคนรุ่นใหม่สายคาเฟ่ฮอปเปอร์ ชูกลยุทธ์เน้นสร้างความประทับใจด้วยกาแฟคุณภาพ ที่ให้ความสำคัญกับแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างภาพจำของ Boss Coffee กาแฟพร้อมดื่มแบรนด์พรีเมียมสัญชาติญี่ปุ่น ที่หาซื้อได้ง่ายใกล้คุณ พร้อมเปิดตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Boss Black Boss Latte และ Boss Americano ตลอดจนจัดกิจกรรมการตลาดแบบครบวงจร ด้วยการเปิดตัวชอนจินดาโชติพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์อย่างเป็นทางการ ตอกย้ำภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่วัยทำงาน ที่มีไลฟ์สไตล์กระฉับกระเฉง กระตือรือร้น และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจในทุกๆวัน พร้อมจับมือพันธมิตร 7-Eleven เสิร์ฟเมนูอาหารเช้า combo set คู่กับกาแฟบอสคอฟฟี่ทั้งในร้านบอสคาเฟ่และ 7-Eleven ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น
จัดงานวันนี้ก็เป็นการเปิดตัว Boss Cafe นะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำแล้วกันคุณภาพเนาะแล้วก็ image ของกาแฟ Boss นะครับ ซึ่งเราเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ ก็เติบโตได้ดีนะครับใน segment ของ Premium Coffee นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องการที่จะ ช่วยยกระดับแหละกาแฟบอสซึ่งมันเป็นกาแฟพร้อมดื่มอะเนาะแต่จริงๆแล้วมีคุณภาพเท่ากับกาแฟ ในคาเฟ่เลยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเปิด Boss Cafe ในวันนี้ครับ การตลาดปีนี้จริงๆเราก็สำหรับบอสนะครับเราก็เชื่อมั่นในสินค้าของเราอยู่แล้วนะเป็นสินค้าที่เป็นอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นเอาเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยก็ได้ผลการตอบรับที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาดเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การให้คนได้ชิมได้ลองนะครับกาแฟบอสให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ผ่าน2อย่างครับส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการ build ในเรื่องของแบรนด์เนาะให้แบรนด์มันดู aspirational หรือว่าดูถือแล้วรู้สึกดีรู้สึก trendy รู้สึกเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับแต่ในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การสร้างนะครับสร้าง occasion นะครับหรือเป็นโอกาสในการบริโภคกาแฟพร้อมดื่มซึ่งจริงๆหลักๆก็จะเป็นช่วงเช้านะครับก็คือช่วงอาหารเช้านั่นแหละนะครับทำยังไงให้คนสามารถที่จะ ในชีวิตอันเร่งรีบนะครับสามารถที่จะกำลังเดินหรือกำลังเดินทางไปทำงานอยู่สามารถที่จะคว้ากาแฟที่มีคุณภาพดี ระหว่างทางนะครับเพื่อที่จะบริโภคได้ครับผมครับก็คุณชอนก็ผมว่าคุณชอนเป็นอย่างแรกเลยคุณชอนเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกนะครับของ Boss Coffee นะครับก็ คุณชอนเป็นคนรุ่นใหม่นะครับพยายามมองหาอะไรที่ดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ถือว่ามี image ที่ตรงนะครับมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างตรงกับ Boss นะครับที่เป็น aspirational trendy นะครับดูดีนะครับมีระดับก็เลยเลือกคุณชอนเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ครับเปิดสาขาแรกนะครับที่เราทดลองเปิดดูนะครับก็อยากจะฟังเสียงตอบรับจากทุกๆท่านเหมือนกันนะครับในส่วนของลูกค้าทุกๆท่านว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราก็ทำการศึกษาไปด้วยแหละนะครับทำไปด้วยแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยเพื่อที่จะเปิดสาขาต่อๆไปให้ตรงใจมากขึ้นเรื่อยๆครับครับก็เราทดลองไม่ใช่แค่เปิดเป็นร้านนะครับเราทดลองในส่วนของเมนูด้วยที่เรามามี mixology นะครับในส่วนของเมนูเบเกอรี่ที่จะเข้ากับกาแฟของเราเราก็ศึกษาในเรื่องของสถานที่ขนาดของร้านด้วยนะครับว่าควรจะอยู่ตรงไหนถึงจะตรงตามไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยครับก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆครับนี่เป็นการเริ่มต้น
Okay, the objective of collaboration with 7-Eleven is we first identified that consumers of Thailand are now experiencing many diverse coffee culture with good quality coffee and also shop eating. But there's some challenges that it's not affordable and also convenient to enjoy every day. So based on this need, we discussed with 7-Eleven and we together would like to propose the Thai public about good quality coffee with Boss and also the good quality sandwiches from 7-Eleven and proposing as a breakfast option.
คุณวิกแปลดังหน่อย
อ๋อได้ครับก็จริงๆจุดประสงค์หลักของการทำ collaboration นะครับคือทำให้เหมือนอย่างที่คุณออสได้พูดก่อนหน้านี้ครับว่ามันคือการ เขาเรียกว่าเหมือนการ drive occasion นะครับเพิ่มโอกาสในการทานกาแฟคู่กับ ก็เลยเราเห็นว่าเมนูมื้อเช้าเป็นเมนูที่สำคัญของวันแล้วก็เป็น pairing ที่ดีนะครับส่วนอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของตัว objective ที่คุณจินพูดไปก่อนหน้านี้คือเรื่องของ การที่เราเปิดคาเฟเนี่ยมันคือการที่จะทำให้ทุกอย่างมัน ทุกคนสามารถมาแบบสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้บริโภคนะครับว่าแบบแล้วลิงก์มาถึงกลับมาที่ตัว Product ว่าทำไมตัว Product เราเนี่ยเราดีแบบนี้นะเราสามารถเอามา mix ทำเป็น mixology ทำกินอะไรอย่างงี้ได้ที่บ้านด้วยเหมือนกัน
So we have the Rainbow Crepe coffee. You can enjoy it in black as base and also latte as base. And this can be enjoyed at a special price of 65 baht.
ครับก็จริงๆในช่วง Pride Month นะครับก็จริงๆทาง Boss Coffee Cafe เรามีตัว Special Menu นะครับตัว Boss Rainbow Cream Whipped Cream นะครับซึ่งก็จะเป็น Rainbow Cream ที่มีสีสันน่าตื่นตาโดยใช้สูตร Boss Coffee เนี่ย2ตัวด้วยกันก็คือตัว Boss Black กับตัว Boss Americano นะครับแล้ว top ด้วยตัว Whipped Cream สีรุ้งนะครับในราคา 65 บาท
ก็อยากจะฝาก เชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาลองมาแวะนะครับเยี่ยมชมแล้วก็ชิมกาแฟเนาะแล้วก็เบเกอรี่ของเรานะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นแหละนะเราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า กาแฟบอสของเราเนี่ยดีมีคุณภาพที่ดีนะครับและมีรสชาติที่ดี พอมาผสมทำเป็น Mixology แล้วก็ทำให้ Mixology นั้นรสชาติดีด้วยนะครับนอกจากมาลองชิมแล้วก็จริงๆเมนูหลายๆอย่างมันทำง่ายนะครับหลายๆอย่างมันทำง่ายมากก็ลองเอาไปทำเมนูที่บ้านนะครับก็ฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ